สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน
สวัสดีค่ะ
มามาแรงกินข้าวร่วมกัน นี่อเมซิ่งนี่พี่น้อง สี่บางแง่ว่ากินกับข้าว
ต้มจืดต้มจืด
สี่บางแง่ว่ากินกับข้าว
ต้มจืด
มาแน่มาแน่ นี่กินในเบิ้งพี่น้อง บางแง่กินกับข้าว
ครับหมู วันนี้ขออนุญาตกินกับมือนะ
บักม่วงก็มีพี่น้อง
เห็นไหมคะ
เหลือของเบิ่งกะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ใช้กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆได้พี่น้อง
ใช้มือนะคะ ขออนุญาต
บ่ใส่ช้อนกลางดอก นะ แคบหมูซื้อมาวัน กระสอบหนึ่ง
แกงจืดถ้วยใครถ้วยมัน
ต้มจืดกระดูกหมูวัน
อร่อยอะ
ยาบกม่วงพี่น้อง บกม่วงก็มากินกับข้าว บกแง่วก็มากินกับข้าว
ต้มจืดของขายไม่ออกได้เลย
มามากินข้าวนำกัน
พี่น้องนะคะ
ต้มผักก็มี
กินข้าวเย็นกันยัง วันนี้มีอะไรกินกันเอ่ย มามามากินรวมกัน ภาษาเราเขาบอกว่าอะไรนะ กินข้าว ซุ่มกันค่ะพี่น้อง อืมผักกรอบ
มามามา มาเด้อลุงกินข้าวแล้วกัน <laughs> โอ้ยมันเข้ากล่องบ่ได้ลุง โทรศัพท์เป็นหยังบุ
ๆ
ได้หยังกินแลงเนาะทางพุ่น ส้มผักก็มี อืม อืมผักพี่น้อง จานเป็นไง ทุกอย่างไม่เลือกสรร เพื่อนพักอย่างนี้
ผักกาดแก้ว
พอตำหู เจ็บ
ไม่ห่อหรอ
อืม
อืม
นี่นะ
ไม่ห่อ
อืมถูกไปก็ถูกไปอ่ะ
อืม
มาเรื่องเพื่อน <laughs> กินน้ำบกหุ่งกัน เนี่ย Amazing เลยนี่ซื้อของแง่มากินกับเขา มาได้มาเด้อ
บ้านนี้ไม่ทำอะไรค่ะ เลิกงานมาตอนเย็นทำกับข้าวอย่างเดียวเสร็จแล้วก็นั่งกินค่ะ
เมืองกินเบิ้ง กินมันเงาเขา เอามา โคตรแซ่บกินมันเงาเขาพี่น้อง ข่าวอากาศเนาะสู
ใช่เหรอ
น้องสาวน้องสาวคุณ
<laughs> แซ่บ
มาเพื่อนมามา เอายัง แค่หมูผมมี ไปซื้อมาว่านกระสอบนึง
ต้มจืดสุดละ
เขากล้องไม่ได้เป็นอย่างมู
จะช่วยเราอยู่ไหนคุณ
ข้างหลัง เชิญแล้วนะเข้ากล้องไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ เป็นที่โทรศัพท์ โอ้เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เชิญใครอ่ะ
ลัคนา
นักคณา นักคณาเหรอเชิญนักคณาเหรอ
เอายังไงเอากิน นี่อย่างโอ้ยไหน <laughs> วางไหนเนาะ
อืมเสียงพัดลม
<laughs> มามา จับแจมกัน
พี่น้องล่ะคะอิ่มกันละไป
เฮ็ดแนวใดหลัง <laughs>
ไม่ได้
อืมอันนี้บ่ได้ <laughs> น้ำหนัก ร้อยโลเด้อ พี่
บ่เป็นหยัง
<laughs>
บ่เป็นหยัง
กระดูกหมูอ่อน
อย่าให้แต่มันอดกิน
ย่างขามทงมาเด้อเพื่อนเนี่ย กินข้าวนำกัน
ทำทุกอย่าง ขามข้อง
ขาม ขามทงขามคล้องขามสาปลาสาน้ำมา
ตำบักหุ่งยังแซ่บ
ทำแซ่บ กินกับสมพัก หมกเงี้ยว อืม ของกินกับเขาว ซื้อมาบางแรง อยู่ในตลาดเดี๋ยวแม่ค้ามาขาย
กินข้าวแล้วบ่น้องเอ้ย
ถ้าคอยกินเรื่องที่การลิ้นเจ้าของ
<laughs>
ขออนุญาต บ่มีช้อนกลางได้ไหมล่ะ มีแต่ช้อนมีแต่ช้อนขอช้อนกลางบ่มี ต้มจืดกระดูกหมูอ่อน
ต้มจืดแซ่บมากเลย
ใส่หัวใส่เท้า
ต้มจืดแซ่บมากพี่น้อง
พี่น้องได้หยังกินเนาะ ผมมาเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ให้นำในเด้อพี่น้องเออกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้อ มาได้มาได้
อืมตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งขายดีมากขายขายได้ทุกมื้อค่ะ ขายได้ทุกวันตำบักหุ่งนะคะ
พี่น้องเลยนะกินแรงเนาะมันเนี่ย เขามาเม่นเขามาแช่กันนะเด้อ
มากินซุ่มกัน
มาห้องกันมาห้องกัน เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปกินของปลาพี่น้อง
ว่า
โอกาสดีๆกัน
ข้าวกิน
พาไปนะแม่ของปลาพุ่นน่ะ สวนพุ่นน่ะ น้องเสียข้องคิดพุ่นน่ะ
คือแบบมัน เข้ากันเนาะสู ผัวเมีย <laughs> ไปเข้ากันแล้วเนาะเขาจังเป็นผัวเมียกันพี่บ้าบอ
ใส่มือเลยพี่น้อง มึงจับ โอ้ <laughs> กูได้อยากกินน้ำเนาะ
มาขนาด
ตัดออกจากมือเลย คุณบัวได้กลับบ้านน้ำหมดแล้วเพื่อน
ไม่ได้ งั้นบอดบ่
ประกาศแก้วพี่น้อง ของเด้อ ที่ว่า ตำหู ตำหูใส่ก่อน บุก
กัดลิ้นอยู่ของเด้เท้า เบาๆ ค่อยๆ ต้มจืดกระดูกหมู ใส่ หัวไชเท้าแครอท อร่อยมาก ฟองเต้าหู้ สุดๆเลย ไปเด้อ เจ้ากระดูกหมูมาแหน
แซ่บ
ต้มจืดคนละถ้วยเลยค่ะไม่ได้กินถ้วยน้ำกันนะคะ
แบ่งกินพี่น้อง แคบหมู
อืม ฟองเต้าหู้อร่อย เขาไม่เคยกิน
คืออะไรฟองเต้าหู้
ก็นี่ไงฟองเต้าหู้ก็เรียกฟองเต้าหู้ อืม อืม
แซ่บหลาย
โอ้ยฟินสุด
เอาละ อืม
ๆฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
อืม
กระดูกหมู
มีแต่แนวแซ่บๆ
กระดูกหมูอ่อน
โอ้พ่อสิบสี่นาทีแล้วโพสต์ไม่ได้เลย ไม่ ได้ปิดแล้ว
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ทั้งทึก อะไรสดอะไรต่อ
เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง
บ๊ายบาย ทุกคนสวัสดี